ต่อมาในข้อ สามจุดเก้า นะครับ สามจุดเก้า ตามหลักเกณฑ์การจ้างเหมาบริการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แนบท้ายหนังสือวเก้าหกสามหก ลงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในข้อ สามจุดเก้า นะครับ โดยลักษณะการจ้างเหมาบริการ เป็นงานที่มุ่งถึงผลสำเร็จของงานที่ว่าจ้าง ภายในระยะเวลาที่กำหนดเป็นสำคัญตามสัญญาหรือข้อตกลงเป็นหนังสือเท่านั้น นะครับ โดย โดยลักษณะการจ้างเหมาบริการเนี่ยนะครับ เป็นงานที่มุ่งถึงผลสำเร็จของงานที่ว่าจ้าง นะครับ ภายในระยะเวลาที่กำหนดเป็นสำคัญตามสัญญาหรือข้อตกลงเท่านั้น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้ว่าจ้างจึง ไม่มีอำนาจควบคุมบัญชา บังคับบัญชา หรือสั่งการให้ผู้รับจ้างทำงานนอกเหนือจากสัญญาหรือข้อตกลงเป็นหนังสือ นะครับ เพราะฉะนั้นท้องถิ่นไม่ได้เป็นไม่มีอำนาจในการควบคุมบังคับบังคับบัญชาสั่งการนอกเหนือจาก งานในสัญญาหรือข้อตกลงนะครับ แต่ แต่ท้องถิ่นเนี่ยมีอำนาจตรวจตรางานและสั่งให้ปรับปรุงแก้ไขเมื่องานเนี่ยผิดพลาดบกพร่อง ดังนั้นนะครับ จึงให้กำหนดเอาไว้ในสัญญาหรือข้อตกลงเป็นหนังสือว่า ในกรณีที่ผู้รับจ้างไม่สามารถมาปฏิบัติงานได้เป็นการชั่วคราวให้หาผู้อื่นมาปฏิบัติงานแทนได้ ทั้งนี้เนี่ยหากผู้รับจ้างไม่สามารถปฏิบัติงานได้ หรือผลปฏิบัติหรือปฏิบัติผิดเงื่อนไขตามสัญญาหรือข้อตกลงเป็นหนังสือ ท้องถิ่นก็สามารถที่จะเรียกค่าปรับหรือค่าเสียหายจากผู้รับจ้างได้ โดยให้พิจารณากำหนดค่าปรับและค่าเสียหายดังกล่าวเอาไว้ในสัญญาหรือข้อหรือข้อตกลงเป็นหนังสือ ดังนี้นะครับ วงเล็บหนึ่งก็คือค่าปรับ ให้พิจารณากำหนดค่าปรับตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ข้อหนึ่งร้อยหกสิบสอง วงเล็บสอง ค่าเสียหาย ค่าเสียหายเนี่ยให้ท้องถิ่นพิจารณากำหนดค่าเสียหายในกรณีที่ผู้รับจ้างไม่ปฏิบัติงานตามที่สัญญาหรือข้อตกลงเป็นหนังสือกำหนด เช่นไม่มาปฏิบัติงานโดยไม่จัดหาบุคคลอื่นมาปฏิบัติหน้าที่แทนเป็นต้น ซึ่งต้องไม่น้อยกว่าค่าจ้างต่อวันที่ผู้รับจ้างพึงจะได้รับนะครับ